วันนี้เราจะทำน้ำแดงมะนาว peppermint ค่ะ สดชื่นมากค่ะ นี่คือ peppermint ของเราค่ะ peppermint ช่วยรักษาหวัดได้ค่ะ และยังมีกลิ่นหอมสดชื่นค่ะ เราล้าง peppermint ก่อนค่ะ ใส่น้ำแดงค่ะ บีบมะนาวค่ะ เทเทมะนาวใส่น้ำแดงค่ะ ตักน้ำแข็งใส่แก้วค่ะ เติมน้ำจนเต็มแก้วค่ะ เพิ่มความสดชื่นด้วยใบมิ้นท์จากสวนของเราค่ะ น้ำแดงมะนาว peppermint เสร็จแล้วค่ะ ใช้หลอดคนให้เข้ากันค่ะ สดชื่นมากค่ะ Thank you for watching.